ตำแหน่งปิดทองพระของผู้ที่เกิดในแต่ละวัน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จุดเด่นเป็นวันแห่งปัญญา ความก้าวหน้า ความเป็นผู้นำ และพลังแห่งความสำเร็จ ควรปิดที่ตำแหน่ง เศียรพระหรือศีรษะ จะส่งเสริมชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีพลังทางด้านความคิด สติความจำเป็นเลิศ พร้อมขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างทรงพลัง บทสวด นะโมพุทธายะ ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ จุดเด่น เป็นวันแห่งความเมตตา ความมีเสน่ห์ ตำแหน่งที่ควรปิดทอง คือพระพักตร์หรือใบหน้า ช่วยในเรื่องของความมีเสน่ห์ เป็นที่รักต่อผู้พบเห็น ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้สวยงาม บทสวด พุทโธ ธัมโม สังโฆ ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันอังคาร จุดเด่น จะเป็นวันแห่งความเป็นผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์ ปกครองเด็ดขาด ฉับไว ไหวพริบดี ตำแหน่งที่ควรปิดทอง คือพระอุระหรือหน้าอก ช่วยให้มีสง่าราศี เป็นที่รักใคร่เมตตา มีสุขภาพแข็งแรง ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จ บทสวด พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน จุดเด่น เป็นวันแห่งการเจรจา มีความคิดสร้างสรรค์ มองการไกล แก้ไขสถานการณ์ฉับไว ตำแหน่งที่ควรปิดทองคือพระอุทร หรือท้อง ช่วยเรื่องค้าขาย ดึงดูดโชคลาภ บทสวด นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน จุดเด่น เป็นวันแห่งสติปัญญา สมองปราดเปรื่อง กล้าหาญ เฉลียวฉลาดมีเสน่ห์ ตำแหน่งที่ควรปิดทองคือพระบาทหรือเท้า ช่วยให้ชีวิตมีความมั่นคงก้าวหน้า อุดมด้วยทรัพย์สมบัติ บทสวด พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี จุดเด่น เป็นวันแห่งความเพียบพร้อม ฐานะมั่นคง ตำแหน่งที่ควรปิดทอง พระนาภีหรือสะดือ เชื่อว่าจะมีความมั่งคั่ง สุขสบาย เป็นที่ดึงดูดบริวาร โชคลาภ ความสำเร็จ บทสวด วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ จุดเด่น เป็นวันแห่งภาพลักษณ์ที่สวยงาม ตำแหน่งที่ควรปิดทองคือพระหัตถ์หรือมือ ส่งเสริมชีวิตให้มั่งมีสีสุข หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง มีอำนาจบารมี ผู้คนเคารพยำเกรง บทสวด พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ จุดเด่น เป็นวันแห่งความศรัทธา ความหวัง มีเป้าหมายชัดเจนน่าเชื่อถือ ตำแหน่งที่ควรปิดทองคือหลังองค์พระพุทธรูป ช่วยให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ได้รับการปกป้องคุ้มกันภัย บทสวด วันทามิพุทธัง วันทามิธัมมัง วันทามิสังฆัง ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ วันพระกรณีผู้เกิดตรงกับวันพระหรือดาวพระเกตุ จุดเด่น เป็นวันแห่งผู้รู้มีปัญญา สามารถสร้างความศรัทธา ความเชื่อถือ และเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ผู้คน ตำแหน่งที่ควรปิดทองคือฐานรององค์พระพุทธรูป ช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานให้มั่นคง มีคนเกื้อกูลค้ำจุน บทสวด ทะนังโภคัง นะนังโภคัง ขณะปิดทองหลังอธิษฐานเสร็จ การปิดทองตำแหน่งต่างๆที่องค์พระพุทธรูป ถือเป็นภูมิปัญญาที่เกิดจากความศรัทธาและความเชื่อ โดยกุศโลบายของพุทธศาสนิกชน ในการปิดทองที่องค์พระ ก็เพื่อรักษาผิวขององค์พระพุทธรูปไว้ ไม่ให้ผุกร่อนตามกาลเวลา และด้วยความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวด้านจิตใจ ผลบุญอานิสงส์จากการปิดทองพระทั่วทั้งองค์ ร่วมด้วยความมานะอุตสาหะ ก็จะยังเหตุให้สมควรแก่ผล ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต